สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอทิตญา บุญมาเลิศ เลขที่สอง สาขาวิชาระบบสารสนเทศ คณะบริหารธุรกิจและเทคโนโลยีสารสนเทศ มหาวิทยาลัยราชมงคลตะวันออก พื้นที่เขตจักรพงษ์ภูวนารถ วันนี้จะมานำเสนอ Application นะคะ โดยใช้ AppSheet ในการสร้าง Application นะคะ โดยฐานเก็บฐานข้อมูลโดยใช้ Google Sheet และแสดงผลโดย Data Studio หรือ Looker Studio นะคะ เรามาดูตัวของ AppSheet กันเลยนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นหน้าหลักของเรานะคะ ก็ทำการกดเข้าไปนะคะ เพื่อทำการล็อกอินนะคะ แล้วก็ทำการกรอกรหัสนะคะ แล้วก็ใส่รหัสผ่านค่ะ แล้วก็กด save นะคะ อันนี้จะคือหน้าตาของหน้าหลักของเรานะคะ ก็จะมีการสั่งอาหาร มีผู้ประเมิน มีประเมินความพึงพอใจ แล้วก็สมัครสมาชิกนะคะ ก็อันดับแรกเราก็ต้องสมัครสมาชิกก่อนนะคะ ก็อันนี้จะเป็นรายชื่อที่เคยมีอยู่ในระบบนะคะ ก็ทำการ แอดเพิ่มเติมเข้าไปนะคะ ก็อันนี้จะเป็นรหัสอัตโนมัตินะคะ ลำที่ ลำดับที่อัตโนมัตินะคะ แล้วก็เลือกคำนำหน้านะคะ ก็จะมีนาย นาง นางสาวนะคะ แล้วก็ใส่ข้อมูลส่วนตัวของเราลงไปได้เลยค่ะค่ะ หลังจากนั้นก็ใส่ ไอ ดี ไลน์ นะคะ แล้วก็ใส่เป็นเบอร์โทรศัพท์ของเรานะคะ แล้วก็เป็นที่อยู่ของเราค่ะ ใส่เป็น location ของเรานะคะ ที่เราอยู่ แล้วก็เป็นรูปภาพของเราที่ให้รู้ว่าเป็นตัวตนของเรานะคะ หลังจากนั้นให้กด save นะคะ ข้อมูลนะคะก็จะมาขึ้นอยู่ทางด้านล่างสุดก็คือในส่วนของตรงนี้นะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะมีการเป็นการสั่งอาหารนะคะ ก็คือคลิกปุ่มสั่งอาหาร อันนี้ก็จะเป็นรายการที่เคยสั่งมานะคะ ก็กด แอด เพิ่มได้เลยค่ะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นวันที่เวลาอัตโนมัตินะคะ ก็ทำการใส่ชื่อที่เราจะให้ไรเดอร์มาส่งให้รู้ว่าเป็นเรานะคะ แล้วก็ใส่เป็นเบอร์โทรศัพท์ค่ะ แล้วก็เป็น ไอ ดี ไลน์ นะคะ แล้วก็ร้านในเครือ เลือกร้านในเครือนะคะ แล้วก็เลือกสาขานะคะ ว่าเราอยู่ใกล้สาขาไหนนะคะ แล้วก็เลือกทำการเลือกรายการอาหารนะคะ อันนี้รายการอาหารสามารถเลือกได้มากกว่าหนึ่งอย่างนะคะ ก็ทำการกดเลือกได้เลยค่ะ แล้วก็ทำการใส่จำนวนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นลายเซ็นของเรานะคะ แล้วก็ปักหมุดสถานที่ที่เราอยู่นะคะ หลังจากนั้นก็กดเซฟนะคะ รายการของเราก็จะขึ้นมาอยู่ในส่วนของตรงนี้แล้วนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาเช็คสถานะของเรานะคะว่า ไรเดอร์ได้มีการจัดส่งสำเร็จหรือว่าไม่สำเร็จนะคะ เราก็จะสามารถดูได้จากตรงนี้นะคะ ก็ไรเดอร์จะเป็นคนการไรเดอร์จะเป็นคนใส่ข้อมูลในส่วนของตรงนี้ให้เรานะคะ อันนี้ก็จะเป็นวันที่เวลาอัตโนมัตินะคะ ก็จะมีรหัสไรเดอร์นะคะ แล้วก็เลือกร้านในเครือนะคะ ที่ไรเดอร์ไปรับสินค้ามานะคะ จากสาขาไหนสถานที่นะคะ แล้วก็เลือกรูปภาพที่จัดส่งสำเร็จหรือว่าไม่สำเร็จนะคะ อันนี้ก็ขออนุญาตใช้เป็นภาพนี้นะคะ แล้วก็ส่งผลสำเร็จนะคะ แล้วก็ลายเซ็นของไรเดอร์ค่ะ หลังจากนั้นก็กดเซฟนะคะ ข้อมูลก็จะมาแจ้งเตือนในส่วนของตรงนี้ว่าไรเดอร์ได้ทำการส่งออเดอร์สำเร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ แล้วก็ต่อไปนะคะ ก็จะมาอยู่ในส่วนของสักครู่นะคะ ในส่วนของ เรตติ้ง นะคะ เพื่อประเมินนะคะว่าทางร้านเป็นยังไงหรือไรเดอร์เป็นยังไงนะคะ ก็สามารถ add เพิ่มได้จากตรงนี้เลยนะคะ ค่ะ แล้วก็เลือกการประเมินได้เลยค่ะ อัน อันแรกก็จะเป็นด้านการให้บริการนะคะ แล้วก็เลือกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นด้านเจ้าหน้าที่ที่ผู้ให้บริการนะคะ แล้วก็คุณภาพของการให้บริการค่ะ แล้วก็ข้อเสนอแนะเพิ่มเติมค่ะ แล้วก็ลายเซ็นของเรานะคะ ก็ใส่ลงไปได้เลยนะคะ ค่ะ ข้อมูลก็จะมาแจ้งเตือนอยู่ในส่วนของตรงนี้นะคะค่ะ อันนี้ต่อไปนะคะ จะเป็นผู้พัฒนานะคะ อันนี้ก็จะเป็นของข้อมูลของร้านนะคะ อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลของผู้พัฒนานะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะไปดูในส่วนของ Data Studio กันนะคะ ว่าแสดงผลเป็นยังไงนะคะ อันนี้นะคะ หน้านี้นะคะ ก็จะมีการแสดงผลว่ารายการอาหารนะคะ เป็นภาพสมาชิกนะคะ แล้วก็มีค้นหารายชื่อสมาชิกนะคะ อันนี้นะคะ ก็จะทำการค้นหานะคะ ค่ะ ค้นหาชื่อนี้ใช่ไหมคะ ก็จะขึ้นรายการอาหารนะคะ ที่เขาได้สั่งไปนะคะ ก็เป็น แล้วก็รูปภาพของเขานะคะ ค่ะ ในส่วนของหน้านี้นะคะ ก็จะเป็นการแสดงผลนะคะ ที่ลูกค้าได้สั่งเข้ามาทั้งหมดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรายการอาหารนะคะ ว่าลูกค้าได้สั่งสาขาไหนบ้าง สาขาไหนบ้างนะคะ จำนวนรวมเท่าไหร่นะคะ location ของลูกค้าว่าอยู่ตรงไหนบ้างนะคะ สีในส่วนของตรงนี้สามารถแก้ไขหรือปรับเปลี่ยนได้หมดเลยนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นผลรวมของด้านการประเมินของแต่ละหัวข้อนะคะ ก็จะมีการด้านการให้บริการ ด้านเจ้าหน้าที่ผู้ให้บริการ ด้านคุณภาพของการให้บริการนะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นข้อเสนอแนะเพิ่มเติมนะคะ ค่ะ ขอจบการเสนอเสนอเพียงเท่านี้นะคะ